สวัสดีครับอยู่กันในเกม Dota 2 Auto Chess นะฮะห่างหายกันไปหนึ่งสัปดาห์เนื่องจากผมไปธุระต่างจังหวัดนะครับซึ่งก็มีการอัปเดตใหญ่เข้ามาเลยนะฮะอ่ะอัปเดตมาเมื่อวันที่หกครับวันที่หกนี่เองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันอ่าอังคารนะครับเมื่อวันอังคารซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก็คือในเรื่องของ Relic ครับมี Relic เข้ามานะฮะชื่อว่า Lumbering Fate Bender นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงต่อไปครับ Mask of the Beast นะครับไอหมาที่ออกมาเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับแล้วก็ไอเทมใหม่ Aghanim Scepter แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของ Aghanim Shard นะครับเปลี่ยนแปลงจากปกติที่เวลาคนถือจะได้ skill เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลเวลตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับและสุดท้ายฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆก็คือมีไอเทมเข้ามาใหม่รองเท้านั่นเองฮะรองเท้าที่ปกติใน Dota สองกดแล้วมันวิ่งเร็วทะลุผ่านนะครับอันนี้เอาเข้ามาแล้วเนาะต่อไปครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเลเวลสิบนะครับเลเวลสิบเนี่ยปกติจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะในการสุ่มเจอตัว ห้า บาท ตอนนี้เนี่ยเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ละเพิ่มมาหนึ่งเปอร์นะฮะอันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆที่อยู่ตรงหน้าก่อนเข้าเล่นนะฮะส่วนรายละเอียดด้านในเนี่ยกดเข้าไปดูตรงนี้ได้นะฮะมันก็จะขึ้นโชว์มาว่ามีอัปเดตอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องครับเกี่ยวกับรูบิกที่ฝึกฝนวิชาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะได้ Aghanim Shard ได้ Aghanim Scepter มานะครับประมาณนี้ประมาณนี้ลองไปอ่านดูนะฮะอ่ะมาดูการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่าครับเกี่ยวกับตัว unit นะหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทฮะอัปเดตอะไรบ้างฮะ Tinker ครับลด cooldown ทุกๆดาวเนี่ยจะลดหนึ่งวิเลยนะครับปกติเจ็ด ห้า สี่ตอนนี้เหลือหก สี่ สามแล้วนะครับปั้น Tinker ตอนนั้นผมเอาไปแบกก็ได้อยู่ตอนนี้ลด cooldown อีกนะฮะเออก็จะติดในเรื่องของ mana และหา mana มาให้ทันนะฮะต่อไปครับ Winter Wyvern นะฮะเพิ่ม cooldown อันนี้จะเป็นเพิ่ม cooldown สองวินาทีเลยนะครับปกติเนี่ยจะเป็นสิบ แปดแล้วก็หกวินะฮะขึ้นมาเป็นสิบสอง สิบแล้วก็แปดวิฮะ skill ก็จะไม่ถี่มากละตัวที่สามครับ Vengeful นะฮะ Vengeful เรียกได้ว่าโดน nerf ไปอีกตัวหนึ่งสำหรับผสาน Undead นะฮะสำหรับคลาส Undead ก็คือเจาะเกราะปกติหก แปดแล้วก็สิบหน่วยตอนนี้เหลือสี่ หกแล้วก็แปดหน่วยครับลดไปสองหน่วยทุกๆดาว Faceless Void นะครับโดนลด Max เอช พี ลงห้าสิบหน่วยฮะ Oracle ฮะ cooldown ตอนนี้เนี่ยปกติจะยี่สิบวิตอนนี้จะลดลงทุกๆดาวแล้วนะฮะก็จะฮิวได้ถี่ขึ้นครับยิ่งเล่น God นี่ฮิวทีๆเลยน่าจะดีขึ้นนะเพราะ God นี่เล่นยากมากเลยต่อไปครับ Undying ฮะนี่ก็ตัวคลาสของ Undead อีกตัวหนึ่งนะครับ Max เอช พี ฮะขโมยได้น้อยลงในช่วงสามดาวครับโดน nerf ไปอีกตัวหนึ่งนะส่วนหนึ่งดาวกับสองดาวก็คือ หกเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับมาต่อที่ตัวสามบาทนะตัวสามบาท Terrorblade ฮะ Terrorblade นี่ก็ เอช พี ถูก nerf ไปห้าสิบหน่วยฮะ Meepo ครับ Meepo เอช พี นี่ก็โดน nerf ไปเหมือนกันนะฮะห้าสิบหน่วยเหมือนกันต่อไปครับ Phantom Assassin นี่ก็ปกติจะตีหนึ่งวินะครับน่าจะเป็นความเร็วในการโจมตีนะ Attack Interval ตอนนี้หนึ่งวิตีได้ ศูนย์จุดเก้า ครั้งนะครับโดน nerf ไปโดน nerf ไปในเรื่องของความเร็วการโจมตี ต่อไปครับ Mercy Mercy ก็เหมือนว่าจะถูก buff ขึ้นมานะครับ ปกติ skill Mercy เนี่ยจะลดความเร็วการโจมตีแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะครับ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ buff ขึ้นมาเป็น สามสิบ สี่สิบ และก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวต่อไปครับ Snapfire นะฮะ Snapfire ถูก nerf ลงนะครับ ปกติเนี่ยหนึ่งดาวเรายิง สิบ นัด อันนี้เหลือ แปด แล้วนะครับ สอง ดาวก็เป็น สิบสอง นัดจาก สิบห้า และ สาม ดาวยังเท่าเดิมนะฮะ ถูก nerf ไปในเรื่องของ หนึ่ง ดาวและก็ สอง ดาว ตัว สี่ บาทตัวต่อไปครับ Monkey King นะฮะ base damage ลดลงนะครับ สิบ หน่วยเลยไม่น้อยเลยนะฮะ ไม่น้อยเลย Broodmother นะฮะ cooldown เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่ง วินาทีในทุกๆดาว ส่วน Dragon Knight ฮะ ความเร็วในการโจมตีเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นนะ จาก หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดหก แล้วนะครับ และตัวสุดท้ายฮะที่ถูกปรับ balance ก็คือ Necrophos ตัวคูณของ damage ครับถูกลดลงนะครับ จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดสองห้า และก็ สอง เหลือ ศูนย์จุดหก หนึ่งจุดสอง และก็ หนึ่งจุดแปด ครับ ซึ่งปกตินะฮะก็อย่างที่ทราบกันดีนะ ยิ่ง เอช พี ศัตรูเหลือน้อยอ่ะก็จะยิ่งโดนแรงครับสำหรับ skill ของ Necro แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการคูณด้วย การคูณเนี่ยมันถูก nerf ลงไปนั่นเองนะฮะอ่ะต่อไปครับ relic ที่อัปเดตเข้ามานะฮะ Lumbering Fate Bender นะครับ อันนี้เป็น relic อันใหม่เลย ผมลองเล่นแล้วสนุกดีนะครับ สนุกดี ซึ่ง relic อันนี้เนี่ยเวลาเราได้มาปุ๊บ มันจะเป็นการสุ่มนะครับว่าเราจะได้ Fate card หรือ Change card จะมี สอง การ์ดนะครับ การ์ดแต่ละอย่างเนี่ยมันจะทำงานไม่เหมือนกัน Fate card เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนผู้ใช้งานครับ ผู้ที่ใช้ Fate card เนี่ยเปลี่ยน race เปลี่ยนเผ่าเป็นเผ่าอื่นๆ แต่ไม่ใช่การสุ่มนะ ไม่ใช่การสุ่ม อันนี้จะเป็นการที่ตัว unit ของเราไปยืนใกล้กับ unit ตัวไหนก็จะเปลี่ยนเป็นเผ่าของตัวตัวนั้นนะครับ อันนี้คือ Fate card นะ ส่วน Change card ทำงานคล้ายๆกันครับ แต่ไม่ใช่เผ่าจะเป็นคลาสแทน ก็คือพวกคลาส Hunter Assassin Monk หรือว่า Mage อะไรประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราใกล้กับตัวไหน แต่ถ้าไปอยู่ใกล้กับ Druid ก็คือไม่มีคลาส Druid นะฮะ อันนี้ผมยืนใกล้กับ Terminator มันก็จะข้ามไปที่ Brewmaster เลย ง่ายๆเลยก็คือช่องแรกเนี่ยจะเป็นเผ่าช่องที่ สอง เป็นคลาสนะครับสำหรับตัวทุกตัวนะฮะตัวส่วนตัวไหนมี สาม ช่องก็คือ สอง ช่องแรกเนี่ยจะเป็นเผ่า และช่องที่สองเนี่ยจะเป็นคลาสยกเว้นตัวตัวหนึ่งครับที่ผมไปทดสอบและนึกว่าจะเป็นคลาสแต่ไม่ใช่นะฮะนั่นก็คือ Druid Druid นี่คือเผ่านะครับไม่มีคลาสเป็นของตัวเอง ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สอง ตัวนะที่ไม่มีคลาสเป็นของตัวเองนั่นก็คือ Terminator กับ Nature Prophet นะครับก็จะเป็นผสาน Elf Druid นะครับมีเผ่า สอง อันไม่มีคลาสนะครับส่วน Enchantress เนี่ยจะมีคลาสเป็น Centaur อยู่ ส่วน Druid นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ไม่ไม่มีคลาสนะครับเป็น Beast และก็ Druid นะไม่มีคลาสเหมือนกันจะเป็นเผ่าเผ่า Druid เผ่า Beast คลาสไม่มีนะฮะเรียกได้ว่ามี สาม ตัวเลยนะฮะสำหรับ Druid ที่ไม่ควรเอาไปคู่กับ Change Card นะครับเพราะผมลองแล้วนึกว่า Druid จะเป็นคลาสไม่ใช่ฮะมันเป็นเผ่าเพราะงั้นอย่าหาทำครับ <laughs> ซึ่งข้อดีของ relic อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไป full ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วมันไม่ใช่การสุ่มด้วย เราเอาไปคู่กับตัวไหน ไปวางข้างๆกับตัวไหน เราก็จะได้ผสานที่เราต้องการนะครับ ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้แปลกแหวกแนวได้มากขึ้นนะ อย่างเช่นโทวลอดนะครับ ผมลองไปเปลี่ยนตัวโทวลอดเป็น Monk ก็โหดใช้ได้เลยนะฮะ พอเลื่อนลดต่ำกว่ากำหนดเนี่ยก็ฆ่าทันทีเลย ซึ่งก็เป็นการอัปเดตที่ดีนะครับ ไม่ใช่การสุ่มละ ส่วน relic อันต่อไปครับ Mask of the Beast ก็คือตัว relic ที่เพิ่มจำนวน creep นะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลย แต่เราจะได้ของเยอะขึ้นครับ ซึ่งตามปกติก็คือจะได้ทั้งของเยอะขึ้นเป็นไอเทม แล้วก็ relic มันก็จะเยอะขึ้นด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะไม่ได้ relic แล้ว จะเป็นไอเทมสองชิ้นแทนนะครับ เท่ากับว่าถ้าเราเลือก relic อันนี้ในรอบที่ ยี่สิบ รอบที่ สามสิบ เราอาจจะไม่ได้มี relic ใช้แต่เป็นกล่องไอเทมแทน อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะไม่ได้ relic สองอันแล้ว ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ relic ไหม แต่ไม่ได้ relic สองอันแน่นอนอ่ะ เขาบอกว่าจะเป็นกล่องไอเทมแทน อ่ะ มันอาจจะกระพริบกระพริบหน่อยนะครับ ตอนถ่ายคลิปผมไม่เห็นมันกระพริบ ไม่รู้มันกระพริบอะไร ไปลองดูหัวข้อต่อไปกันดีกว่า ในหัวข้อต่อไปครับก็เป็นไอเทมนะ ไอเทมที่เราพูดกันไว้ก็คือ Aghanim Scepter นะครับ และก็ Aghanim Shard ที่มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยน option ปรับเปลี่ยน Ability นะฮะ รวมถึง Phase Boots นะครับ Phase Boots เพิ่มเข้ามา อ่ะ มาเริ่มกันที่ Aghanim Scepter ก่อนนะครับ Aghanim Scepter นี่ก็คือพยายามที่จะทำให้มันคล้ายๆกับตัว Dota สอง ธรรมดานะครับ ก็คืออัปเกรดสกิลให้แรงขึ้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ในตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าเราทำ Aghanim Scepter มันก็จะเพิ่มเลเวลของสกิลนะครับ อย่างเช่นตัว Dragon Knight ที่ปกติอาจจะเคยใช้เป็น Aghanim Shard เปลี่ยนร่างตัวมังกรกลายเป็นมังกรดำ แต่ตอนนี้ Aghanim Shard ไม่ใช่ Ability แบบนั้นแล้วนะครับ ก็ต้องทำ Scepter แทนฮะ ซึ่ง Scepter เนี่ยก็จะสร้างด้วย Soul Booster นะฮะ ก็คือเอา boost สีแดงกับสีฟ้านะครับมารวมกันเป็น Soul Booster ต่อด้วย Ogre Axe และก็ Staff หนึ่งอันนะครับ ก็จะเป็น Aghanim Scepter นะครับ ส่วน Aghanim Shard เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นการ Random Active Skill ของศัตรูนะครับ และก็เป็น Permanent เลย ก็คือถาวรมาเลย ได้สกิลมาฟรีนะครับ ต้องไปลองกันดูนะครับ ส่วนสูตรการสร้างก็คือใช้ Energy Booster สาม อันนะครับ ได้เป็น Aghanim Shard ได้ mana เริ่มต้น สี่สิบ นะฮะ Scepter เนี่ยมันจะได้ทั้งเลือดทั้ง mana และก็ได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ได้ Magic Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ก็ได้มาจากเจ้าตัว Staff และก็ Ogre Axe นั่นเอง ไอเทมสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Phase Boots Phase Boots นี่ก็ทำง่ายๆฮะใช้รองเท้ากับ Chainmail เสื้อเกราะนั่นเองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับไปตีศัตรูได้ ไม่แน่ใจว่าดีไม่ดียังไง แต่ปกติรองเท้าก็ไม่ค่อยได้หยิบกันอยู่แล้วนะฮะ น้อยมากๆครับที่จะหยิบมาใช้ฮะอ่ะสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องของ ยู ไอ อัปเดตนะครับ ยู ไอ เนี่ยอัปเดตมาใหม่ดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ทางซ้ายมือฮะเวลาเข้าสู่การต่อสู้ ปกติมันก็จะมีช่องบอกอยู่แล้วนะครับว่าสู้กับใครยังไง มีอะไรบ้างเป็นภาษานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีรูปขึ้นมาด้วยนะฮะ ดูดีขึ้นมาอีกนะฮะอ้ออีกอย่างหนึ่งครับก็คือโกฮะหรือว่าเงินของเรานั่นเองครับ ถ้าอยู่ทางขวาบนเนี่ยมันจะมีรูปบวกขึ้นมาด้วยว่า เราจะได้ดอกเบี้ยบวกขึ้นมาเป็นเท่าไหร่ หลังจากจบรอบต่อสู้นะครับ ซึ่งมันก็จะคำนวณเดินคำนวณเงินได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้บอกในเรื่องของการชนะต่อเนื่องแพ้ต่อเนื่องนะฮะ ต้องเอาเมาส์ไปชี้เองอยู่ดี แต่ถ้าคุณมีเป็น Relic The Great Wall นะฮะ มันก็จะช่วยคำนวณเห็นตัวเลขได้ชัดเจนได้มากขึ้นนะครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ ส่วนในวันที่เจ็ดนะครับก็จะมีการ rebalance นะครับ มี rebalance ขึ้นมา ก็ในวันที่เจ็ดนะครับมี patch rebalance ขึ้นมานะฮะก็คือเหมือนกับแก้ bug ด้วย รวมทั้งไอ้เจ้า Relic ที่เอาเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเริ่มมีเงื่อนไขมากขึ้นครับ อาจจะคิดคิดกันว่าอ่าถ้าเราไปทำเป็นเผ่า Human เผ่า Pandaren เผ่า Druid และก็ Mech มันอาจจะทำให้เล่นได้ง่ายมากขึ้นเนาะอ่าอันนี้ก็คือเพิ่มกฎเข้ามานะครับทำ Human ไม่ได้ทำ Pandaren ไม่ได้ทำ Druid ไม่ได้ทำ Mech ไม่ได้ฮะ เพราะว่าถ้ามี Human มันก็จะเลเวลแบบไปทำ full Human เลเวลพุ่งแบบโคตรๆเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ โอ พี Pandaren ก็เช่นกันนะครับทำทีม Panda หาตัวขึ้น สาม ดาวได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หรือว่า Druid ฮะ ก็คล้ายๆกันใช้ สอง ตัวขึ้น สาม ดาว ก็จะเป็นอะไรที่โกงหน่อย ถ้าเป็นตัวที่แบบว่าตัวนั้นเป็น Druid ทำให้ขึ้น สาม ดาวได้ง่ายครับ balance มันก็จะค่อนข้างที่จะเสียนะฮะ อีกเผ่าหนึ่งฮะก็คือเผ่า Mech นะ เผ่า Mech นี่ก็ถ้าไป full มันก็จะเป็นทีมตัว ห้า บาท หรือในร้านค้านี่ก็จะมีตัว ห้า บาทได้ง่ายมากขึ้นครับ ซึ่งปกติก็จะมีไอเทมเป็น Repair Tool อยู่แล้วนะครับ ในการทำให้ตัวตัวนั้นเนี่ยเป็น Mech นะฮะ ถ้ามันจะทำให้ Relic เป็น Mech อีกเกมก็คงจะเสีย balance นะฮะ ตรงนี้ก็เลยเหมือนว่าจะตัดออกไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งฮะก็คือผสาน Human ผสาน Mech ซึ่งปกติเนี่ยเวลาจบรอบครับเราก็จะได้ที่สุ่มฟรีหรือว่าใบ เอ็กซ์ พี ฟรีนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยพอสู้จบปุ๊บมันจะได้เลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดู โอ พี ไปนิดหนึ่ง อย่างเช่นถ้าคุณแบบเลเวลขาด เอ็กซ์ พี อยู่อีกประมาณ สองถึงสาม เอ็กซ์ พี ในการขึ้นเลเวล และเรามีผสาน Human อยู่ ซึ่งพอจบต่อสู้ปุ๊บเราจะได้ เอ็กซ์ พี มาเลย ทำให้ในรอบๆนั้นเราสามารถขึ้นได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็น ใบ เอ็กซ์ พี เนี่ย หรือว่าไอที่สุ่มฟรีเนี่ยมันจะได้ก็ต่อเมื่อขึ้นรอบใหม่เท่านั้นนะครับ เป็นการปรับ balance นั่นเองนะฮะ อ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับ จริงๆผมมีคลิปที่ถ่ายเล่นอยู่ แต่เหมือนว่าคลิปนั้นก็จะมีปัญหาคล้ายๆกับตอนต้นๆคลิปที่อยู่ๆมันก็แวบๆแวบๆอาจจะเป็นการอัปเดตอะไรสักอย่าง ซึ่งผมไม่ได้เปิดคอมมานานนะครับ เลยมีปัญหานิดหน่อย อันนี้ก็เลยต้องมาถ่ายใหม่ ถ่ายซ้ำถ่ายซ้อน ก็เลยเดี๋ยวขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แก้เต็มที่แล้วนะฮะอ่ะหากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ